คุณผู้ชมครับมีตะกรุดรุ่นหนึ่ง ชื่อว่าตะกรุดกายซ้อนกายของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลจังหวัดนครสวรรค์ ชื่อแปลก ออกความหมายในยะสำคัญบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีเคล็ดลับการสร้างที่แปลกด้วย คลิปนี้เรามาชมกันครับตะกรุดกายซ้อนกาย www.s-amulet.com ภูมิใจเสนอตำนานพุทธคุณตำนานพระเกจิอาจารย์วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับช่องตำนานพุทธคุณขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติติดตามรับชมคลิปต่างๆของช่องนะครับผมทนายชาติ ราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิปคุณผู้ชมที่รักครับสำหรับนักเลงพระแท้อย่างพวกเรานั้นการหยิบกล้องขึ้นมาส่องพระคือความสุขใจการเม้มเงินเมียเช่าพระได้ครั้งใดคือความสะใจของลูกผู้ชายครับ มีเกจิรูปหนึ่งซึ่งแกร่งกล้าเรืองวิชาเชี่ยวพระเวทวิเศษขลัง คุณผู้ชมครับมีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งอยู่จังหวัดนครสวรรค์อายุอานามของท่านก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรียกได้ว่าเรืองเวทวิทยาคมเป็นอย่างมากท่านก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อชูเตชะปัญโยแห่งวัดทับชุมพล ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับหลวงพ่อชูท่านครอบเศียรครูจากเศียรพ่อแก่ปู่เพชรฉลูกันเศียรดำซึ่งทำมาจากหนังหมี ท่านเป็นเจ้าตำรับการเสกสับจับดิ้น เสกสักสับจับดิ้น อ้าวเป็นอย่างไรมาฟังกันครับที่บอกว่าท่านเป็นเจ้าตำรับเสก เสกคือหลวงพ่อท่านเสกพระเก่งเสกพระเป็นพระเครื่องของท่านมีจิตมีวิญญาณโบราณว่ามีอักขระเต้นได้มีหัวใจมีธาตุมีขันธ์ แปลว่าขอได้บนได้มีพลังทิพย์พลังเทพสัมผัสได้บูชาเรื่อยๆกับมีพระพุทธคุณเพิ่มสูงขึ้น นี่ วิชาด้านการเสกของหลวงพ่อชูครับอ้าวแล้วสักล่ะสักคือหลวงพ่อชูท่านเป็นพระอาจารย์สักยันต์มาก่อน ปัจจุบันท่านก็ยังสักยันต์อยู่นะครับศิษย์สักยันต์ของท่าน เขาบอกว่าหนังเหนียวยังกับกลองเพลแน่แมงวันไม่ได้กินไม่ได้ตอมเลือดหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็แค่เลือดซึมเป็นยางบอลเท่านั้น ส่วนเคล็ดวิชาสับคือเขาบอกว่าสักยันต์เสร็จปุ๊บ เป็นต้องลองเอาลองด้วยอะไรฟันด้วยมีดดาบคมกริบไงล่ะครับลองเสียให้รู้ว่าขลังขลังจริงๆขลังแน่ๆขลังพอที่จะคุ้มครองตัวลูกศิษย์ได้ไหมสับมาเป็นพันฟันมาเป็นร้อย ไม่เข้าจะว่ามีดไม่คมก็ไม่ใช่เพราะฟันด้วยมีดสปาร์ต้าและมีดดาบซามูไร แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องลองแล้วนะเพราะวิชาของหลวงพ่อท่านเหนือขั้นเหนือชั้นไปอีก เมื่อกี้มีเสกมีสับมีสับ เสกสักกับสับนะครับนี่จับดิ้นจับดิ้นเป็นยังไงจับดิ้นก็คือใครมีของมีองค์มีครูมาอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อเป็นแสดงตัวหมดปิดบังอำพรางไม่ได้บางคนโดนของต่ำคุณใสคุณคนใส่มานาน หาหมอแก้ไหลหมอหมดเงินหมดหมอไปตั้งเยอะ ก็แก้ไม่หายนะมาอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อถ้าเป็นผู้ชายนี่ท่านจะจับมือถ้าเป็นผู้หญิงท่านจะจับเครื่องใช้ไม้สอยเช่นกระเป๋าถือหรืออะไรแบบนี้ของคนไข้ ของก็จะ แสดงออกมาทันทีว่าคนคนนั้นโดนคุณโดนของอยู่นะครับบางคนนี่เขาบอกว่านั่งอยู่ดีๆน้ำมันผุดจากปลายมือปลายเท้าก็มีเพราะว่าไปโดนน้ำมันพลายมาว่ากันอย่างนั้น เอ้าหลวงพ่อชูนี่ เวทวิทยาคมท่านสูงเพราะว่าท่านเรียนมาเยอะจากครูบาอาจารย์ที่เป็นครูผู้เรืองเวทถึง12สายเลยนะครับดังนี้ สายวิชาครูบาอาจารย์ที่หนึ่งท่านเรียนมาจากสายหลวงปู่ทองวัดราชโยธาโดยเรียนมาจากคุณพ่อเขียนไกลทองสุข สายวิชาที่สองท่านเรียนมาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงโดยเรียนมาจากหลวงพ่อพระสมุชาลีวัดวังยาวปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สายวิชาที่สามท่านเรียนสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโดยเรียนจากคุณครูทันรุจิเลขซึ่งเป็นตำรับตำราของอาจารย์ประสงค์ลงทองทั้งตัวหรือว่าวิชากะโหลกทองนั่นเอง สายวิชาที่สี่ท่านเรียนมาจากอาจารย์ใบทับทองสายวัดสมรโกฏ สายวิชาที่ 5 ท่านเรียนมาจากอาจารย์ประยูรจิตโสภี สายของปรมาจารย์ฟ้อนดีสว่าง สายวิชาที่ 6 ท่านเรียนมาจากท่านอาจารย์ชุมชัยคีรี นี่สายเขาอ้อจอมขมังเวท สายวิชาที่ 7 ท่านเรียนจากอาจารย์หมอริผู้โพ สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สายวิชาที่ 8 ท่านเรียนจากอาจารย์ถาปนาบุญป่อง สายวัดสามวิหารพระนครศรีอยุธยา สายวิชาที่ 9 ท่านเรียนจากหลวงปู่ทอดวัดสันติการามจังหวัดพิษณุโลก สายวิชาที่ 10 ท่านเรียนจากครูหมุดผ่องศรีสายราชสำนักกัมพูชา สายวิชาที่ 11 ท่านเรียนการสักยันต์จากหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสจังหวัดจันทบุรี และสายวิชาที่ 12 ท่านเรียนมาจากหลวงพ่อเคนวัดห้วยเจียวจังหวัดพิษณุโลก โอ้โห เยอะแยะมากมายครับสายวิชาครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพล สุดยอดมากนะครับอ้าว นี่ผมจะเข้าเรื่องเข้าราวเลยแล้วกันนะครับตะกรุดที่จะนำเสนอท่านในครั้งนี้ในคลิปนี้คือตะกรุดกายซ้อนกายพระพายพัดผิวโอ้โหฟังชื่อเป็นยังไงครับ กายซ้อนกายพระพายพัดผิว ตะกรุดกายซ้อนกายนี่ พอกผงนางอกแตกหลวงพ่อชูท่านให้พอกผงนางอกแตกไว้ คุณผู้ชม จะดูพระเก่งเรื่องเวทวิทยาอาคมนี่ดูไม่ยากดูแค่ทำผงเป็นลบผงได้นี่ชั้นหนึ่ง ผงที่ได้เอาโรยบนหัวถ้าปวดหัวจี๊ดจี๊ดนั่นละถูกต้อง หลวงพ่อชูท่านเป็นพระไม่แก่แต่เก่งไม่ชราแต่ว่าขลัง ว่างๆคนนี่ท่านทำผงลบผงเอง ท่านลบผงเองอย่างนี้เรื่องมหาอุดหยุดปืนไม่ต้องพูดถึงเพราะว่านอกจากท่านจะลบผงเป็นแล้วท่านยังเป็นพระอาจารย์ศักดิ์ด้วย ที่บอกว่าเรื่องมหาอุดหยุดปืนนี่ไม่ต้องพูดถึงก็เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับท่าน เรื่องเมตตามหานิยมนี่น่าพูดถึงมากกว่าครับหลวงพ่อท่านลบถมผงนางอกแตกไว้ครึ่งบาทพระเป็นผงนางอกแตกล้วนๆเพียงอย่างเดียว ลบถมจากผงเมตตามหาเสน่ห์ 108,009 ชนิด แต่ท่านเจาะจงลบให้ผงนี่ปรากฏออกมาเป็นชื่อว่าผงนางอกแตก วัดหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์มาขอผงท่านไปสร้างพระขุนแผน ท่านก็แบ่งให้3ช้อนชา บอกว่าให้เต็มที่แล้ว พระที่เป็นลูกศิษย์จะขออีก ท่านบอกว่าเอาไปเยอะเดี๋ยวก็ได้สึกกันทั้งวัดหรอก แน่นอน เอาไปเยอะเดี๋ยวก็ได้สึกกันทั้งวัดหรอก แล้วท่านก็หัวเราะ ให้ผงเอา1ช้อนชาเนี่ยเอาไปผสมทำพระขุนแผน จะทำกี่ร้อยกี่พันองค์ก็ช่างผสมลงไป1ช้อนชาเดียวพอ ผงอีก2ช้อนชาให้เก็บเอาไว้ให้ดี เพราะไม่ให้อีกแล้ว ดูภายนอกคิดว่าท่านหวงผง ก็ผงคล้ายๆผงแป้งนี่แหละครับ จะหวงอะไรกันหนักหนา แต่ถ้าเป็นคนรู้จริง จะรู้ว่าเพียงแค่ละอองผงก็เพียงพอแล้ว เพราะผงนี้ท่านแฝงจิตหัวใจนางอกแตกเอาไว้ ใส่น้อยใส่มากขลังเหมือนกัน เป็นการต่อจิตเชื่อมใจผู้ใช้กับหัวใจนาง ขอเมตตาชั้นสูงแบบนี้มหาเสน่ห์สุดยอดเลยทีเดียว ส่วนผงที่เหลือ ศิษย์เขารู้ท่าเด็กลูกศิษย์หลวงพ่อรู้ท่าต่างขอกันคนละนิดคนละหน่อย ตักกันสัก1ช้อนกาแฟก็ยังดีศิษย์อยากจะได้นะครับ ท่านกลัวว่าศิษย์จะเอาไปใช้ผิดประเภท จึงนำมาผงนางอกแตกโถครูนี่นะครับ มาทำเป็นตะกรุดซะเลย มาพอกทำตะกรุดชื่อว่ากายซ้อนกาย แหมชื่อกายซ้อนกายนี่ กลเม็ดเคล็ดลับวิชามหาเสน่ห์โบราณ ชื่อเต็มคือตะกรุดกายซ้อนกายพระพายพัดผิว นี่ชื่อเพราะอีกแล้ว ผู้ที่จะสร้างตะกรุดแบบนี้ได้นะครับ ผู้สร้างได้เสกได้ต้องสำเร็จวาโยกสิณคือกสิณลมนั่นแหละครับ เมื่อจะต้องสำเร็จวาโยกสิณเพราะอะไรก็เพราะว่าจะต้องบังคับธาตุลม ผสมกับมนต์เมตตาหลวง มหาเสน่ห์มหารักษ์ ราชศักดิ์สิเนหา ตะกรุดกายซ้อนกายพ่อผงนางอกแตก ผงจุงนางเข้าห้องพุทธคุณดีกว่าเหนือกว่า แล้วก็แรงกว่าขลังกว่ามนต์เมตตามหาเสน่ห์โดยทั่วไป คือการปลุกเสก ถ้าปลุกเสกโดยเจริญวาโยกสิณอัญเชิญพระพายหรือธาตุลม ให้นำมนต์วิเศษของกายซ้อนกายไปต้องพัดผิว เป็นลมกองหยาบ แทรกเข้าไปในจิตในใจในผัสสะ ในลมหายใจผู้ที่เราหมายปองนี่แหละ เป็นลมกองละเอียด หากเขายังมีธาตุลมอยู่ในกายตราบเท่าใด จะรักใคร่เมตตาเราตราบเท่านั้น นี่ แปลตรงๆก็คือว่า พูดกันภาษาชาวบ้านคือถ้าหากเธอหรือว่าเขายังหายใจอยู่ก็ยังรักใคร่ไหลหลงเราอยู่จึงยากที่ใครจะสร้างได้เพราะไม่ใช่ตะกรุดเมตตามหาเสน่ห์ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเมตตามหาเสน่ห์ที่ผสมวิชากสิณ เข้าไปด้วย ไม่มีเมตตาก็ทำไม่ได้มีเมตตาแต่ไม่มีกสิณก็ทำไม่ได้จึงว่าทำยากเสกยากนักหนา นักจับพลังขั้นอ๋องแปลว่าจับพลังมานักต่อนัก จับแล้วสัมผัสตะกรุดกายซ้อนกายแล้วก็บอกว่า ดีกว่าหรือว่าเหนือกว่าขุนแผนถึง10 เท่าเพราะเป็นพลังเมตตาแบบรุนแรงเด่นชัดรวดเร็วเสริมด้วยพลังกสิณพุทธคุณไม่มีเสื่อมไม่มีลด ตะกรุดกายซ้อนกายหลวงพ่อของหลวงพ่อชูนี่แค่พกพาแล้วก็อาราธนาติดตัว อยากอย่างเก่งก็วนทำน้ำมนต์ให้คนที่เราหมายปองกินดื่มเข้าไปไม่บอกก็ได้ว่าต้องรับเลี้ยง เพราะว่าถ้าได้ก็ต้องรับเลี้ยงอยู่ดีแล้วครับ เพราะถ้าไม่รับเลี้ยงก็จะเป็นบาปเป็นกรรมตกแก่ตัวท่านเองไม่เกี่ยวกับใคร หลวงพ่อชูท่านเป็นเพียงผู้ที่ทำของดีให้ใช้เพื่อสืบทอดตำรับตำราเท่านั้น แล้วก็เพื่อหาปัจจัยบูรณวัดเพื่อบูชาพระคุณครูบาอาจารย์ หน้าที่ทำของดีนี่เป็นของหน้าที่ของหลวงพ่อชูท่านแต่หน้าที่ใช้แล้วรับผิดชอบนี่ต้องเป็นของเราคนที่ใช้ตะกรุดนะครับตะกรุดนี้ไม่ถักเชือกละไม่หุ้มไม่เลี่ยมให้เพราะอยากให้เอาไปใช้จริงๆไม่ใช่เอาไปเก็บเป็นของเล่นถ้าว่าเป็นของเล่นแล้วสำนักนี้เขาไม่ทำกันนะครับ เอาคุณผู้ชมมาว่ากันด้วยชื่อของตะกรุดซะหน่อยตะกรุดกายซ้อนกายบ่งบอกความหมายเป็นนัยยะสำคัญบางอย่างท่านไปตีความเอาเองนะครับว่าหมายถึงนัยยะใดแต่สำหรับผมผู้ซึ่งเคยศึกษาตำรับตำราเวทวิทยาคมตำราต่างๆผ่านหูผ่านตาพอจะมีความรู้มาบ้างก็ต้องบอกว่าไม่ใช่คำแผลงหรือว่าไม่ใช่คำที่บ่งบอกอะไรในเชิงแบบโลกียสุขแบบนั้นหรอกครับ กายซ้อนกายเคยเห็นพระยันที่ในสายตำรับตำราครูบาเก่าๆท่านลงไหมล่ะครับตัวพุทธซ้อนพุทธแน่ตัวยะซ้อนยะ เป็นแบบนั้นกายซ้อนกายนี่ก็เข้าใจว่าจะมีความหมายบ่งบอกว่า เป็นอักขระตัวยันสำคัญซ้อนกันอยู่หมายความว่าลบถมอักขระตัวยันนั้นให้มีพระพุทธคุณยิ่งขึ้นไปแน่ขึ้นไปหนักแน่นขึ้นไปมีคุณวิเศษยิ่งขึ้นไปจึงเป็นแบบ อักขระลบถมทับซ้อนกันอยู่แบบนั้น ตัวพุทธซ้อนพุทธเคยเห็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านจารย์ไหมครับ ตัวยะซ้อนยะนี่มีพระเกจิอาจารย์ทางภาคใต้ใช้อยู่นะตัวยะนะโมพุทธายะแต่เอายะซ้อนยะคือมีพลังพุทธคุณเพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวีแบบนั้นเลย กายซ้อนกายนี่ก็คงจะเป็นตำรับตำราแบบนั้นคือหมายเอา อักขระเลขยันต์หรือพระมนต์พระคาถาบทสำคัญมาซ้อนมาทับเพื่อให้เกิดพลานุภาพสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปครับส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพระคาถาปลุกตะกรุดกายซ้อนกายพระพายพัดผิว วิธีการใช้การอาราธนาพระคาถาก็ไม่ยากเกินไปเอ้าผมจะขออนุญาตอ่านให้ท่านฟังกันสักนิดหน่อยนะครับ พระคาถาท่านว่านะ ราชานังเมตตาจิตตังทุสะมะนิโมเทวินังเมตตาจิตตังทุสะมะนิ พุทธปุริสานังเมตตาจิตตังทุสะมะนิ ทาอิทถียังเมตตาจิตตังทุสะมะนิยะสัตตานังเมตตาจิตตังทุสะมะนิ พระคาถาดูเหมือนยาวแต่ว่าท่องได้ง่ายไม่ยาก ทับไปซ้ำไปซ้ำมาลงเป็นตาหมากรุกแต่ถ้าว่าได้อาราธนาคุณวิเศษของเมตตามหาเสน่ห์ไว้จนหมดสิ้นนะครับเรียกว่าเมตตามหาเสน่ห์108,009เลยทีเดียว ตะกรุดที่ท่านเห็นอ้าวคล้ายๆว่าจะพอกรักนะครับ พอกผงนางอกแตกแล้วก็พอกรัก รักนี่เขาว่าเป็นรัก100 ปีแปลว่ารักกันถึง100 ปีว่ากันอย่างนั้นแล้วก็มีกฎโค้ดไว้เป็นสำคัญดอกเล็กไม่ใหญ่มากคะเนว่ายาวประมาณ3 เซนติเมตรเท่านั้น คุณผู้หญิงใช้ได้คุณผู้ชายใช้ดีพกพาติดตัวไว้เป็นเมตตามหาเสน่ห์ ก็นักจับพลังนี่เขาบอกว่าแรงกว่าขุนแผนถึง10 เท่าเพราะเป็นเมตตาแบบรุนแรงรวดเร็วเด่นชัดทำไมถึงเป็นเมตตารวดเร็วเด่นชัดเพราะว่าเป็นเมตตาที่ มีแรงครูแล้วก็เสริมด้วยพลังวาโยกสิณ ก็เลยมีพระพุทธคุณโดดเด่นไม่เสื่อมไม่ลดถอยลงไป แล้วก็มีข้อความสำคัญที่แฝงนัยยะบางประการอยู่ ซึ่งผมอ่านแล้วก็จะปล่อยผ่านไปไม่ได้ จำเป็นจะต้องนำมาขยายความแล้วก็พูดซ้ำให้ท่านได้รับรู้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จึงยากที่ใครจะสร้างได้ เพราะไม่ใช่ตะกรุดเมตตามหาเสน่ห์ทั่วไป แต่เป็นเมตตามหาเสน่ห์ที่ผสมวิชากสิณ ไม่มีเมตตาทำไม่ได้ มีเมตตาไม่มีกสิณ ก็ทำไม่ได้ จึงว่าทำยากเสกยาก แล้วก็จะขอย้ำอีกข้อความหนึ่งที่ท่านบอกว่าเป็นลมกองหยาบแทรกเข้าไปในจิตในใจในผัสสะ ในลมหายใจผู้ที่เราหมายปอง เป็นลมกองละเอียด หากเขายังมีธาตุลมอยู่ในกายตราบเท่าใด จะรักใคร่เมตตาเราเท่านั้นแหละ ครับนี่ก็คือสุดยอดตะกรุดทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อีกสำนักหนึ่งที่เต็มใจและภูมิใจนำเสนอกับคุณผู้ชม หลวงพ่อชูนี่ท่านไม่ใช่พระเกจิอาจารย์ผู้เก่าเฒ่าชะแลแก่ชรา แต่ว่าท่านมีเวทวิทยาคมสูงส่งมากนะครับ ท่านประกอบพิธีครอบครูบูชาครู ขึ้นในทุกๆปี ในแต่ละปีงานบุญบูชาครูของท่านลูกศิษย์ลูกหามากันมืดฟ้ามัวดินเลยครับ เมื่อได้รับการ สักยันต์จากท่านได้รับการครอบเศียรครูกับท่านก็มักจะออกอาการให้รู้ว่ามีตัวมีตนมีอาการ 32 กล่าวคือมีครูมาแฝงหรือว่าแสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชต่างๆเป็นไปตามพระเลขพระยันต์หรือว่ารูปนามที่ท่านได้สักยันต์ให้กระโดดโลดเต้นกันเกลียวกราวเลยทีเดียวนะครับ ท่านถือเป็นพระเกจิอาจารย์ขลังอีกรูปหนึ่งซึ่งปลุกเสกของดีปลุกเสกของได้ปลุกเสกของเป็นมีอาการ 32 มีชีวิตจิตใจแล้วก็มีพระพุทธคุณสูงพระเครื่องรางของท่านนี่ถือว่าสุดยอดด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับก่อนจะจากกันไปฝากทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับดูว่าจะมีวัตถุมงคลดีๆของครูบาอาจารย์องค์ไหนวัดไหนมานำเสนอท่านสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ